สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกันนะคะ ระหว่างทางค่ะ เรามีโอกาสแวะทานอาหารที่ร้านปลาทู จังหวัดจันทบุรีนะคะ บรรยากาศด้านในห้องอาหารนะคะ มีทั้ง indoor outdoor และที่นี่คือมี signature ก็คือปลาทูแดดเดียวนั่นเองนะคะ อาหารของที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ คุณภาพคับแก้วคับจานมากนะคะ อร่อยทุกเมนูค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมาก็ลองแวะทานดูนะคะ ร้านปลาทูรีสอร์ทจันทบุรีค่ะ อิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศระหว่างทางที่เราจะไปที่หาดเจ้าหลาวนะคะ บรรยากาศวิวภูเขาสวยงามมากๆนะคะ จันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีทั้งทะเลและภูเขาบรรยากาศดีสุดๆไปเลย มีริมน้ำด้วยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศระหว่างทางที่จะไปโรงแรมนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ด้านหลังโรงแรมนะคะ จะบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นทะเลจ้า นี่มาถึงโรงแรมแล้ว ชื่อโรงแรมเจ้าหลาวทอแสงบีชนะคะ ทะเลหน้าหนาวใสมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูห้องพักนะคะ ห้องพักเราเป็นบ้านแบบครอบครัวนะคะ 2 ห้องนอนแล้วก็มีห้องโถงนะคะ พักได้ 4 ท่านหรือ 6 ท่านนะคะ แบบเสริมค่ะ เป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะ แล้วติดริมทะเลเลยค่ะทุกคน มันชิลตรงนี้แหละ เย็นๆนะคะ เราก็ลากเก้าอี้ชายหาดมานั่งตรงหน้าบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินค่ะทุกคน นี่ไง ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ สวยไหมคะ โอ้ แสงดีมากๆเลยนะคะ แบบตะลึงเลยค่ะ นั่งมองแบบไม่เบื่อเลยนะคะ นี่ พระอาทิตย์ตกดินชิลๆกันเลยจ้า พวกเราก็ติดเครื่องรอเลยนะคะ สนุกสนานกันไปค่ะกับบรรยากาศนะคะ พร้อมเตรียมตัวที่จะไปงานปาร์ตี้ตอนเย็นนี้เลยนะคะ หลังจากพระอาทิตย์รับขอบฟ้าแล้วนะคะ
สวยมาก กำลังสวย
ก็ไปสนุกกันต่อเลยค่ะ โยโย่เป็นวัยรุ่นอีกครั้งนะคะ <laughs> แต่ละคนนะคะก็สนุกสนานกันไปตามท้องเรื่องนะคะ กลับมาที่ตอนเช้าค่ะ ที่นี่อาหารเช้าฟินมากๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ผักสลัดของโปรดแม่เลยนะคะ รู้สึกว่าแบบผักนี่คือสดสะอาดมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญกรอบอร่อยมากๆค่ะ น้ำสลัดมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ แล้วแต่ความชื่นชอบ มีโยเกิร์ต มีอะไรนะ นม แล้วก็ซีเรียลเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สิ่งที่แม่เลือกทานนะคะ เป็นยังไงคะทุกคนน่าทานไหม มีซุปมิโซะแก้แห้งด้วยนะ นี่ โปรตีนจุกๆ นี่นะคะบรรยากาศหน้าที่ทานอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ ชมวิวกันไปค่ะ ทะเลนี่สดใสมากๆนะคะ มีทั้ง indoor outdoor เลยนะคะ นี่ทะเลคลื่นสงบบรรยากาศรอบๆที่พักเราค่ะ นี่แหละค่ะบ้านแฝดที่แม่บอกนะคะ เหมาะกับครอบครัวมากๆนะคะ หรือจะมาเป็นแบบคู่รักก็ได้เนี่ยค่ะ หลังนี้นะคะ จะพักได้2ท่านหันหน้าเข้าทะเลเลยนะคะ ใครมาสวีทกันนี่ แนะนำตรงนี้เลยค่ะ บ้านพักหลังสีขาวๆเนี่ยนะคะ ถ้ามาเป็นครอบครัวก็ต้องแบบที่แม่พักนะคะ หลังสีฟ้านี้เลยค่ะ เป็น2ห้องนอน มีห้องโถงด้วยนะคะ สามารถจุคนได้ 4-8 คนเลยค่ะ ส่วนราคาก็ไปดูได้ที่หน้าเพจของโรงแรมเลยนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละวันเวลาของโรงแรมค่ะ แต่รับรองเพื่อนๆมาต้องถูกใจแน่ๆค่ะ เพราะเรียกว่าใกล้ชิดติดริมทะเลเลยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ใสสวยเล่นน้ำได้นะคะ เด็กๆชอบ และโรงแรมก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ สำหรับใครเด็กๆที่อยากว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าถ้ามาถึงทะเลเราก็ต้องวิ่งลงทะเลเลยนะคะ ที่นี่มีบริการบานาน่าโบ๊ทด้วยนะคะสำหรับกิจกรรม หลังจากเราเช็คเอาท์ออกมาแล้วนะคะ บริษัท นี่คือเป็นทริปของบริษัทนะคะ เราก็พากันไปกินอาหารที่ อะไรนะรัตนปุระนะคะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ก่อนถึงน้ำตกพลิ้วนะคะ เรียกว่าโอ้อลังการงานสร้างมากค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงาม ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ เปิดไฟนี่รับรองค่ะ ตะลึงแน่ในวิวนะคะ สวยมากๆนะคะ ส่วนอาหารที่นี่เรียกว่าเด็ดเลยค่ะ จานใหญ่จานโตทุกเมนูนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าต้องขออภัยนะคะ ถ่ายแต่บรรยากาศให้ชมนะคะ ส่วนเมนูนั้นไม่ทันละค่ะ หิวมาก เกลี้ยงค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แต่รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังนะคะ ลองแวะมาทานกันดู ถ้าใครผ่านมาที่จันทบุรีนะคะ หาที่กินที่เที่ยว ตามนี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชม